เฮ้ย หยุดหยุดจี้ไว้
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอาของพวกเดียวกันนะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
อย่านะ
มาด้วยกัน
โอ้ยนี่เหรอวะ สายเลือดของไอ้โลกอันตราย โหเอ้ย
ซัก
ทุย
ต้องซักกางเกงนะ
ฝีมือไม่ผิดอะไรเลย กับพวกทหารชั้นต่ำปลายแถว ขนามึง ไม่เหมือนเมียกูสักนิด ป่านนี้หัวมึงขาดไปแล้วไอ้บินทา
เดี๋ยวผีผลัก
มันก็ฆ่ากูเลยใช่ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวผีผลักผีไหนมาดูลิเกล่ะ
ฆ่ามึงตอนนี้นะ มึงก็สบาย กูจะให้มึงทรมานทีละนิดแล้วตายทีละนิด มึงยังตายตอนนี้ไม่ได้ กูจะขอทำบุญว่าไถ่โทษ
อันโท
ถือว่าทำบุญปล่อยลูกหมาสักตัวได้เห่าหอนต่อไป แต่ไอเด็กปากไม่ซิ่งอย่างนั้นมันอย่างมึงเนี่ยไอเด็กปากชั่ว ต้องได้รับการสั่งสอนสิบ้างไอ้บ้าซบ เฮ้ย
อะไร
มาทำไม
มานั่งดู ดูเฉย
อยู่เฉยๆนะ
จ้ะ
ไอ้ลูกหมา แล้วมึงจำใส่โอลาหัวไว้ด้วยนะ มึงคิดได้มาอะไร ได้กลับมาแก้แค้นกู ไอ้คนที่ถูกตบหน้าในมือซ้าย มันหมายถึงอะไร กูจะรอมึงกลับมาหากูไปก่อนเว้ย ไอ้ลูกหมา ทุย สะทุน
มันหยามเราตบหน้าด้วยมือซ้าย หมายความว่าไงวะ
ยังทน
รู้ป่ะ ลองสิ
มาลองเล่นอย่างเขาบ้างมึงเป็น
เป็นศรรามนะ
เดี๋ยวผมเป็นศรรามคุณเป็นน้องบิ๊ก
ผมเป็นพระเอกคนดีน้องบิ๊ก
ข้าพเจ้าเองไม่คิดเลยว่า ข้าพเจ้าจะมาพลาดท่าขนาดนี้
ไอ้มินทา
อะไรลือ
ไอ้ชาชั่ว
ข้าพเจ้าเจ็บจังเลย
เจ็บจังเลยเหรอ
เจ็บ
ปากเก่งไปเลยไอ้มินทา
ทำไมเลย
เด็กอย่างมึงเนี่ยต้องถูกสั่งสอนซะมั้ง
ปวดแสบแปบ
เงียบนะ และรู้ไว้นะว่าคนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายเนี่ยมันหมายถึงอะไร
มันไม่รู้ไง
อะไร
มือซ้ายเขาไว้ล้างตูดไงโง่
อ๋อ แม่งระบมมันระบม เอาให้ตายมึงอะ
เอาให้คาที่ มึงทั้งสองคนเลยนะ เจ็บใจนะ ไอ้รามินทร มันดูถูก มันเหยียดหยามกูโอ้ยมันตบหน้ากู กูไม่เชื่อว่ากูจะจับตัวมันไม่ได้
มันเก่งยังไงก็สู้มันไม่ได้หรอกฝ่าบาทกาเบอร์
ไม่ได้เล่ห์เราด้วยกล ไม่ได้มนต์เอาด้วยคาถา กูจะตามมันไปจนกว่ากูจะจับตัวมันได้
ไปอีกแล้วเหรอ
หุบป่าแล้วตามมา
เร็วไปก็สู้มันไม่ได้ โอ้ย